อุ้ย อุ้ย อู้ พี่น้อง
คัก ควย
ใหญ่คักเว้ย ยก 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 สำหรับ EP นี้ก็สิเกาะติดชีวิตบ่าวนูนพี่น้อง บ่าวนูนสิพาไปก่นมันเนาะ พุ้น เดี๋ยวสินำไปว่าลาวก่นมันจั่งใด นูนถ่าเด้
ไวไหม นี่คืออันจักพี่น้อง แต่เราเมื่อเลยขึ้นไว้ลงนะ
อู้
สามสี่ นู่น อันนี้ไม่ได้ค่ะ เอาบนมาอีก
แล้วว่าบนนี้ นี่เครือมัน
เบิ่งเราคือบ่เมื่อยเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ก็แม่นเพิ่นว่า
เปียกบ่แล้ว สิก้นตัวไหน
อันนี้แม่นฮอยเจ้าก้นหมดบ่ บ่แม่นอ่ะ ฮอยหยังนี่ ฮอยงัว
แซมก่อนบ่
นี่ก็แม่น
อันนี้ก็แม่น
อันนี้ก็แม่น กินดิบเลยบ่
บ่ เผา
เผา จริงแล้วแถวนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ ป่าสงวนน้ำปุย แต่ว่าคือว่าแล้ว เมื่อมีการจูดไฮ่จากบริเวณอื่นก็ได้ลามมาจุดนี้เนาะ แต่ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังเห็นอยู่เนาะ ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง เอ้ย ต้นกอกต้นหยัง แต่ว่าต้นไม้เหี่ยไม้หยังอาจจะไหม้เนาะ แต่ว่าฤดูฝนใกล้จะมาเนาะ แต่ว่าคิดว่าจะงามกว่าเก่า
ตัวนี้บ่พอดีบ่
โอ้ ยุงก็หลายเนาะ สังเกตดีๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราสิก่นตัวนี้เนาะ อันนี้แม่นกอมันเนาะ อันนี้แม่นเครือมันน่ะนะ เครือมันเนาะ
คนดักมันง่ายบ่
แต่ว่าเราสิบ่ก่นคือคนลาวเนาะ คันคนเฮาแม่นก่นพี้เลยเด้ แต่ถ้าเบิ่งลาวอีก่นเนาะ ว่าลาวอีก่นจั่งใด ลาวว่าอีก่นดัก
ก็ว่าผู้หนึ่งคืออีก่น ฮะ ทำหัวเฮาเด้อบ่ได้
โอ้ ก็พ่อบ่อยากมาเลยเนาะ ชวนมากด แบบเข้าไป
โอ้ น่าสนใจนะพี่น้องเนาะ
นอน เขาจะแห้วนี่ อันนี้คือดักมันพี่น้อง
นี่พี่น้องสังเกตดีๆเนาะ อันนี้แม่นอันน่ะ แม่นเครือมันเนาะ แต่ลาวจะก่นอยู่บักไกลๆเด้ เพื่อหยัง คันเฮ็ดจั่งซี้
เอามัน
เพื่อเอามันเนาะ
ว่าคันหาเฮาก่นไกลนี่ ย่านมันอันนั้นบ่ มันสิซักหัวมันบ่ คือว่าได้มาก่นไกลแท้
ก่นไกลแล้วก็ลัดเอา
ลัดเอา
ก่นหม้อหัวบ่ได้ เป็นอันหัวแดง
เออ
หัวแดงกินบ่ได้ ส้ม
อ๋อ
จักชั่วโมงเอาค่ะคน
ก็ได้โมงนึงแล้วก็ออกไป
ດົນບໍ່?
ດົນແທ້.
ອໍ ແລ້ວຫົວໜຶ່ງນີ້ອີ່ມບໍ່?
ອີ່ມ ຄົນດຽວກັນ.
ກຸ້ມຈັກມື້ ວັນເກີດຈັນນຳເນາະ.
ເລິກເລີຍເດ້.
ບ້ານເຮົາ
ວິທີໄລ່ຍຸງເພິ່ນກະໄຕ້ກອກຢາສອງກອກ. ຍຸງຢູ່ພີ້ໜ້າດ່ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຍຸງຫຼາຍ.
ເພາະວ່າສີດຢາກັນຍຸງມາແລ້ວກໍບໍ່ຢູ່.
ໝໍເລີ່ມຮອດແລ້ວ.
ໝໍແລ້ວຫວາ?
ໝໍອີຮອດແລ້ວບັດນີ້.
ເອີ ກໍບໍ່ໄດ້ເລິກຫຼາຍເດ້ໜູ.
ບໍ່ໄດ້
ສຸດແຂນ
ສຸດແຂນກໍຍັງບໍ່ຮອດມັນເທື່ອ.
ໄປຕູນເຫັນແຫຼະ.
ຄົນຕູນ.
ມາເບິ່ງ ມັນເປັນຫົວແບບໃດ? ອີ ພີ່ນ້ອງ
ຫົວນ້ອຍ.
ຫົວນ້ອຍເນາະ. ກິນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ກິນບໍ່ໄດ້.
ກິນບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້.
ເອົ້າ.
ປ້າ ຍັງມາຢູ່ເລິກແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ກິນໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້ນູນ.
ທີ່ນີ້ກິນບໍ່ໄດ້ລະ ກຸນຫົວໃໝ່ກະ
ກຸນຫົວໃໝ່.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ເລິກບໍ່ເລິກແລ້ວ.
ໂຕນີ້ມັນເປັນຫົວຈັ່ງໃດ?
ປ້າ ຕິໂຕ
ນູນ ຄັນຫົວເລິກໄດ້ຈັ່ງກິນໄດ້.
ໂຕຂາວ.
ບໍ່ເລິກພີ່ນ້ອງ ປະມານ
ເອີ ອັນນີ້ແປວ່າມັນ
ເກືອບແມັດພຸ້ນແຫຼະ ລາວຂຸດລົງ.
ໂຕແດງມັນກິນບໍ່ໄດ້ເຫັນບໍ່ນະ.
ໄປ ອັນນີ້ກຸນ ໄປກຸນຫົວ
ໂອເຄ ໄປ. ເພິ່ນວ່ານີ້ກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ ງ່າຍເອົາ.
ກິນດິບ ກິນດິບບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ຄາຍ.
ມັນຄາຍແມ່ນບໍ່? ຄັນຄາຍນີ້ຢ້ານແມ່ນອັນ
ຄັນ.
ຄັນ.
ກ້ນອັນມັນແດງ.
ມັນແດງ ອັນນີ້ນະ ເຂົາຮ້ອງມັນແດງ ກິນບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຮູ້.
ມັນອັນເຂົາເອີ້ນ
ເຜືອກນີ້ຕິ.
ເອີ
ເຜືອກບໍ່ເປື່ອຍນີ້ຕິ.
ອັນນີ້ກິນບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂອ້ຍ ຕົ້ນເບົານູນ ອັນເດີ ອັນເດີ ຊິວ່າມັນເລິກສ່ຳໃດເນາະ. ອັນນີ້ເດີ ດຽວຊິຍັດລົງໄປວ່າເລິກສ່ຳໃດ ບ່າວນູນຂຸດນະ. ປາຕິໂຕ ໂອ້ ທາງຫຍັງແມ່ບ້ານ?
ແມ່ບ້ານ.
ປະມານແມັດໜຶ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ແມັດໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ຕົ້ນສາດບ່າວນູນເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອໄຫຼເຫື່ອຍ້ອຍໄປ ຂຸດມັນໃໝ່. ອັນນີ້ປ່າເລີ່ມເລິກເຂົ້າໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເອີ ໂອ້ ລາວຮູ້ເດ້ ທັງທີ່ໂຕນີ້ຍອດຕາຍແລ້ວເດ້ນີ້ ລາວວ່າມັນຫຼາຍແລ້ວ. ນີ້ລາວກຳລັງຂຸດ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂຕນີ້ກໍກິນບໍ່ໄດ້ ຊິໄດ້ຖິ້ມລະ.
น้อง อันนี้แม่นเครือหวายเด้นี่นะ ป้า ไฟไหม้ ไฟไหม้หมดเลย
คลิปเดียวบ่ได้แท้ คลิปนี้หลายกัน
ฮะ
คลิปนี้นะมันนะ
เนาะ บ่าวนูนว่าเฮ็ดคลิปเดียวก็บ่ได้แล้วเนาะ
ก้นนี้ได้ล่ะ ไปก้นหัวใหญ่ลุ่มหั่น
ก้นหัวนี่แด่ ก้นหัวใหญ่อยู่ลุ่มแด่เพิ่นว่านะ
ลง
ดักลงมันนี่เนาะ
ยาวแฮง
ได้ฮอด 2 เมตรบ่ ฮอดพุ้น
เด้ๆๆๆ เห็นบ่ เห็นเด้ แป๊บหนึ่งเด้อบ่าวนูนนะ เด้ๆๆๆ เด้มันน่ะ นี่ฮอดแล้ว แต่ว่าเราสิขุดเอาให้เลิกๆ เนาะ โอ้ บ่าวนูน มา นูน เจ้าลุกยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น
เพิ่นสิเอาฉีดยุงฉีด
มันสิอยู่บ่
มีแต่อันแบบจูดนี่ ขอบคุณค่ะ เจ้าเมือนี่หิมเป็นมูลมรดกแหวงคอยเด้อ พี่น้อง คืออาจารย์เฮาพกยามาด้วยค่ะ ยาฉีดยุง ก็อยู่อยู่ได้ สิบ่มาแล้วนี่
ก็ใหญ่ขึ้นมาครับ
มื้ออื่นนี่แม่บ้านนอนอยู่ที่ใดบ่ นน พระอาจารย์เมือแล้วแม่บ้านอยู่ได้บ่
ได้
แม่บ้านขี้คร้านเมือนะ
เออ นี่ครับ 3 เดือนก็ได้
หึ
บ่อยู่
สิเอาจักหัวนู่นมื้อนี้
สองหัวก็เอาแล้ว
สองหัวก็เอา
หัว
เป็นหยังคือบ่เอาอยู่นี่ จงมันแม่นบ่ นู่นนู่น เห็นบ่ เจ้าบ่เอา ตั้งบ่เอาเห็นบ่ ดึงขึ้นได้แล้วแม่นบ่ บ่ได้เทื่อเนาะ
มันซักก่อน
มันนี่หักเนาะ
เออ นู่น
เออ เราจะบ่ได้สับจ้ำเลยพี่น้อง เห็นบ่ เราจะสับเพื่อว่าให้มันป่งมาใหม่แม่นบ่
แม่นบ่นู่น
แม่น
อ๋อ อันเขาว่าสมพอว่าก้นมันแล้ว อันฮาก อันเครือมันบ่ออกนี่นะ
เออ ฮากเครือบ่ออกแบบนี้ แบบนี้ หากก็เคยเห็นได้ยินแต่ทฤษฎีเพิ่นเนาะ
แม่นๆ ได้ยินแต่เขาเว้า นี่พี่น้อง
พอแล้วบ่
แล้วมันบ่ตายเนาะ นู่นเนาะ นั่นนี่เนาะ
ได้แล้วนี่นะ เอาจับดู จับดู จับดู ยกโป้ดู ยกโป้ดู
คือสะคานเลย
ยกโป้ ยกโป้ ถ่ายรูปกัน
แคปเจอร์
ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละ
อันนี้ก็ป่งคือกัน
บ่เออ
บ่ได้
ฮากมัน
ตัวลุ่มก็ป่งแม่นบ่
เออ นี่ก็
ป่งขึ้นแม่นบ่
นี่ก็ลง
นี่ก็ลงโอ้
แล้วก็มาจ้ำกัน
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เอาอันเทคนิคนี่มาแต่ไสนี่นุ่น
อันนี้ก็ลงมา ลงมาอันนี้ขึ้น
นี่พี่น้อง
ขึ้น ขึ้น แล้วก็
แบบที่ว่ามีคน
2 มื้อ
2 มื้อ
ผู้เดียวนะ
โอ้ ผู้เดียวกินได้ 2 มื้อ คันบ่มีข้าว
เผากินเนาะ
เผากิน
สองคาบหรือ 2 มื้อ
2 มื้อ
ก็คนเดียวแหละคาบเดียว
คนเดียว
2 มื้อ มื้อละคาบ
เออ
มื้อละคาบ
มื้อละกินมื้อละคาบ
<laughs> ช่วยจะแรงคือเบิดละ
โอ้ โอเค
เพิ่นคาบกับไปก้นตื้มกับมื้อ
เออ เป็นคาบหั่นติ อันว่า 2 มื้อหั่น สองคาบ สองเทื่อกินแม่นบ่
เทื่อเดียว
เขียดบ่
เขียด
เขียดเนาะ ย่านแม่นไม้
เขียดแด่ ย่านอันเขาไปเลื่อยไม้ล่ะค่ะ แต่
โอ้ ย่านคนมาเลื่อยไม้ได้เนาะ บ่มักเนาะ
บ่มัก
เขาจูดป่าก็บ่มัก
เขาจูดป่าก็บ่มัก
เขาตัดไม้ก็บ่มัก
บ่มัก
อ๋อ ฟังเอาเด้อ ผู้ใดตัดไม้ ผู้ใดจูดป่าก็ได้
ก็อีตนเขาเจ้าเนาะ
บ่ได้กินข้าวก็เด้อก็บ่แซ่บ
บ่แม่นไข้ยุงบ่เนาะ
นอนหลับ
หลับอย่างเดียว
ไฟก็บ่ได้ดัง
อยู่ผู้เดียวบ่
คนเดียว บ่มีไฟหรอก
ไฟก็บ่ได้ดัง
บ่ดัง
อ้าว เขาหิ้มให้เจ้าอยู่ผู้เดียวเลย
พอดีเห็นอันเตอ เขาฮ้องมาตุกบ ฮ้องมา อบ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 มาว่ะ จึงว่าเอากองทรายส่องเบิ่งว่าแม่นกบ โดดไปย่างไปก็บ่ได้ละ หมอเฮ้ย
บ่มีแฮง
โอ้
คือว่ากบก็เป็นแฮงคักแท้ว่ะ <laughs> แล้วก็กบ แล้วก็งัดเสื้ออันนี้ก็มา แล้วก็เอาผ้าปก เอาไว้ก็ไว้จนเน่าหมดละ
กบนะ โอ้ เน่าคาเอิกเลย
เออ
เฮ็ดหยังกินก็บ่ได้
บ่ได้ หิมละละ ส่องขยนต์มาว่าเบิ่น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 มาว่า อ้าว ซิงเบิ่งว่าบ่ตายว่า เห็นแล้วก็ตกอยู่หั่นแล้วลองมาอีกเก่าล่ะ
ยนต์น่ะ
ก็ว่าจุดนอนเฮ็ดหยังวะ ข้อยห้ามค่อยๆ คือบ้านอันอีบุ เป็นไข้เป็นหนาว เห็นบอกแฮงเข้าแล้วฟัง ไปฮอดนี่ ข้อยเจียไป
ยนต์หั่นน่ะ เออ
เจียไปแล้วเขาก็เชื่อหุ่นยนต์หั่น บินไปตก เห็นหมู่อยู่แต่อันมาลาซอง เออ บ่ได้ห้ามเลยว่ะ
แล้วเขาก็เมือแม่นบ่ เขามาส่งล่ะ
เขาก็เมือละ
คือโน่นนี่เราเว้าสู่ฟังว่าเราเป็นไข้อยู่พุ้นเด้ อยู่ฝั่งไทยพุ้นเด้ อยู่ป่าสงวน น่าจะกงกับแถวอันจังหวัดน่านเด้อ อำเภอบ่อเกลือ หรือว่าอำเภออุตรดิตถ์เนาะ แถวนี้แหละ จังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละ บ่จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่านนี่แหละ เราเป็นไข้อยู่ในป่า แล้วก็เผาเราหนีปะเรา เราว่า แล้วเราก็โชคดีที่ว่ามีหมอคนไทยขี่ยนต์มา แล้วก็มาเอายาหยังมาปัวเรา เราหายดีแล้ว เราก็กลับมาหาหมู่ ประสบการณ์ของผู้บ่าวเมียปะเนาะ รอดตายนำท่านหมอไทย
อันนี้ก็ปะคือเก่าตื่มอีก โอ้ บ่เรื่องหรอก
เดี๋ยวนี้ก็ปะกันอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ปะอีก เป็นผู้บ่าวได้
ปะก็ยาก ก็มีคนแล้วเด้
เออ นี่เด้ ผู้นี้เด้ ผู้นี้ ผู้นี้เด้
หมู่ก็มานำ
เป็นเอื้อยเนาะ ผู้นี้เนาะ
เอื้อย เออ นี่
จกแล้ว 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 นูนจกแล้ว
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว อ้าว หัวที่ 2
โอ้ คือมันยาวแท้บัดนี้
อู้ หัก
โอ้ หัก อันนี้ยาว
จับ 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 จับ
อันนี้ยาวสั้นพี่น้อง
จับ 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 จับ
เออ มันหักเคิ่ง โอ้ ได้สามหัวแท้ๆ นูน
โอ้ สุดยอด สุดยอด ดีใจบ่ กินจักมื้อ กินจักเทื่อนี่
ก็มันของมื้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว อันน่ะ หมกให้เบิ่งได้เด้อ หมกแนวใดหั่นเด้อ
หักเนาะ
เออ หักเลย
เดี๋ยวอีถือซอยดอก
ไป ก่อนหัวนมกัน
ไป
ตัวนี้จะเป็นหัวที่ใหญ่ที่สุดเนาะ แล้วเนาะ ปกติก็ใหญ่ส่ำนี้บ่ จะไปได้
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุด ตัวนี้กินหลายคนก็อิ่มหลายคนเนาะ
อย่างตัวนี้มันสุดแล้ว
อุ้ย อุ้ย อู้ พี่น้อง
คัก คุ้ย
ใหญ่คักเว้ย ยก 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 ภายหลังที่เฮาได้มันเนาะ ภายหลังที่เฮาได้มัน เฮ้ย กะนี่ก็บ่าวนูนก็เดินทางกลับเนาะ เฮาก็ บ่าวนูนก็เดินทางกลับ ไป นี่ มันเฮาบักหลาย โอ้ ดีใจบ่บ่าวนูน ดีใจบ่ บ่าวสักจึกมายามเทื่อเดียวนี่เนาะ เพิ่นย่านบ่อิ่ม เพิ่นว่าควัด ปกติเพิ่นก็บ่ควัดหลายปานนี้ เพิ่นจะควัดกินแต่คุ้มเดียวเพิ่นว่านะ แต่ว่านี่มันหลายคนเนาะ มาเยี่ยมเพิ่น เพราะว่ามื้อสวยนี่เพิ่นกินอาหารลาว แต่ว่ามื้อแลงนี้สิลองกินอาหารเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ ว่าสิแซ่บส่ำใด เพิ่นว่าแซ่บหลาย บ่ฮักบ่แพงบ่ก่นมาให้กิน เพิ่นว่าส่ำนี้นะ ภายหลังเฮาได้มันมาเนาะ เฮาก็สิมาให้บ่าวนูนสิปรุงแต่งอาหารเพิ่นให้เฮากิน
น้องเต้ากะเก่ง บ่าวยงกะเก่ง น้องปูนกะเก่ง
กิน โอ้ ขอบใจเด้อ บ่ทันสุก มันบ่ทันสุก กินบ่ได้เทื่อตี้นี่นะเนาะ
บ่าวปูนใจดีเด้พี่น้อง